สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับเป็นผู้เขียนหนังสือ 5 เล่มนี้นะครับ วันนี้เป็นคลิปที่ได้แรงบันดาลใจมาจากหนังสือนะฮะ Think and Trade Like a Champion นะฮะ มีอยู่หน้าหนึ่งที่ผมไปอ่านเจอแล้วผมคิดว่าอยากจะมาแชร์ท่านได้ฟังกันนะครับ และชวนท่านไปอ่านนะ ใครมีเล่มนี้แล้ว ลองพลิกไปที่หน้า 266 นะครับ 266 นะ มีอยู่ ช่วงกลางของหน้านี้แกจะพูดถึงเรื่องของ time value นะฮะ หรือ ผู้แปลก็บอกว่าแปลเป็นไทยว่ามูลค่าของเงินตามเวลานะฮะ ซึ่งเป็นผลจากพลังการทบต้นนะฮะ ผมขอตีความว่าเป็นการทบต้นนะฮะ คือแกบอกว่า ถ้าคุณ ทำผลตอบแทน 40% นะฮะ ทบต้น2ครั้งเนี่ย เงินคุณจะโตเป็น 96% ครับ คุณจะมี กำไร ได้ผลตอบแทนนะ 96% แต่ถ้าคุณ ทำกำไร 20% ทบต้น 4 ครั้งเนี่ย ผลตอบแทนคุณจะได้ 107% ครับ แต่ถ้าหากคุณ ทำเงินได้นะ 10% ครับ ทำกำไร 10% ทบต้น 12 ครั้ง เงินจะโตเป็น 214% ครับ เนี่ย ผลตอบแทนจะโตแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นพลังทบต้นที่พี่มาร์คบอกว่า ตัวเลขเหล่านี้ถือเป็นการเปิดหูเปิดตาสำหรับ นักเทรดมือใหม่ครับที่ชอบคิดว่าการจะทำผลตอบแทนระดับสุดยอดได้นั้นต้องเกิดจากการ หาหุ้นหลายเด้งหรือหุ้นเปลี่ยนชีวิต แค่ตัวเดียวเท่านั้นฮะนี่ฮะ เป็นการเปิดหูเปิดตาผมจริงฮะ ก่อนหน้านี้ผมเองเป็นคนหนึ่งที่ใฝ่ฝันเหลือเกินครับว่าทุกการเทรดตัวเองต้องได้หุ้นเด้งครับ เพราะ เชื่อว่าการที่ถ้าหากเราจะรวยจากการเทรดได้นั้น หรือลงทุนได้นั้นผมต้องได้หุ้นเด้งเท่านั้นถึงจะ ทำให้พอร์ตโตอย่างรวดเร็วครับ แต่ จากข้อมูลของพี่มาร์กนี้ แกบอกว่าจริงๆแล้ว เป้าหมายเดียวครับนะเป้าหมายเดียวคือการมั่งคั่งจากการเทรดหรือการลงทุนนั้น มีร้อยวิธีการครับซึ่งวิธีการที่แกคิดว่าง่ายสุดก็คือเนี่ย ทบต้นด้วยการหมุนรอบเร็วครับ นะฮะ 20% พอร์ตโต 20% น่ะ ทำกำไรได้ 20% พูดง่ายๆนะสมมุติ เดือนหนึ่ง คุณหมุนนะคุณ swing trade นะ ได้กำไรเดือนหนึ่ง 20% ถ้าทำแบบนี้ ทุกเดือนครับโอ้โหกำไรมหาศาลเลยนะหรือไม่ก็ได้ 10% แล้วกันผมว่า 20% มากไปนะ เดือนหนึ่ง 10% ครับ1ปีอะ ทุกเดือนกำไร 10% ครับเนี่ยง่ายมากนะ หรือไม่ยากเกินไปนะสำหรับถ้าคุณเก่งจริงนะ ทุกเดือนกำไร 10% ครับ ใช้เงิน 10% นะฮะ สมมติคุณลงเงิน 1,000 ใช่ไหมครั้ง 10% ก็ได้เป็น 1,100 บาทใช่ไหมเอา 1,100 บาทไปลงใหม่แล้วก็โต 10% ทบไปเรื่อยครับเรื่อยๆนะ กลายเป็นเหมือนกับ การหมุนรอบที่วงมันกว้างขึ้นไปเรื่อยครับ1ปีครับ พอร์ตคุณจะโต 214% ครับ นี่เป็น ความมหัศจรรย์ของการทบต้นที่พี่มาร์คเจอครับ <coughs> และก็ อยากมาแชร์ครับ ให้ท่านได้อ่านครับได้เอามาแชร์ในหนังสือเล่มนี้นะครับ Think and Trade Like a Champion นะครับ ผมว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับสำหรับ นักเทรดมือใหม่นะครับที่ เคยคิดว่าการ ลงทุนให้ได้เงินให้พอร์ตโตเนี่ย ต้องทนรวยให้นานที่สุดความจริงอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะแต่ทั้งนั้นเนี่ย มันก็เป็นมุมมองของแต่ละคนนะเป็นความถนัดเป็นความชอบแต่ละคนนะถ้าคุณสามารถที่จะ let profit run ได้กำไรขนาดนั้นก็ดีนะผมว่าดี ดีมากเลย แต่ว่า ใครก็ตามที่ ทนรวยเป็นเรื่องที่แบบ มันอึดอัด มันร้อนรนมันไม่ไหวจริงๆเนี่ยต้องปรับนะ ผมเองเป็นคนหนึ่งที่ ทนรวยนานไม่ได้ครับผมรับดรอดาวมากๆไม่ได้ ผมเจ็บปวดครับ ผมยังพยายามปรับสไตล์การเทรดจากการที่ เป็นคนถือยาวเนี่ยถือกลางๆนะ เอากำไรเป็นเด้งเนี่ย ปรับครับ ปรับมาเอากำไรในระดับที่ พอทำได้คือ 20% นี่ผมพอทำได้นะแต่ละรอบเนี่ย อาจจะไม่แม่นหรอกเนี่ยผมมีอีก เคสหนึ่งนะที่พี่มาร์คเขาได้ทวีตไว้ครับมีคนถามว่า10 trade ROI นะวันนี้นะบอกว่า เนี่ยแกใช้หลักการนี้ว่าคือนี่แกเอามาจากของจริงเลยนะคือแกมีความแม่นยำ win rate ที่ 40% ครับโดยที่ ถ้าถูกทางเนี่ยถ้าได้หุ้นผู้ชนะแก take profit 20% หุ้นผู้แพ้แก stop loss ที่ 10% ครับ ใช้แบบนี้ compound ครับ compound ไว้นะ ใน เนี่ยใน10ครั้งแล้วกันครับนะ 20% เนี่ย compound ไปคือทบต้นเนี่ย4ครั้งครับ แล้วก็ ขาดทุนก็ทบต้นไป6ครั้งครับ ผลตอบแทนได้เป็น 10% นะเนี่ย ทำแบบนี้ไปเรื่อยครับมันเป็นหนึ่งบล็อกนะบล็อกการเทรดกันเนี่ย ใน10ครั้ง คุณมี win rate เท่าเนี้ยและคุณมี reward เป็น2เท่าของ risk เนี่ย คุณจำกัด risk ที่ 10% เนี่ย reward 20% เนี่ยนะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยครับทบต้นนี้ไปเรื่อยนะมันก็จะกลายเป็นเหมือนบล็อกที่ทบต้นทบต้นจะกลายเป็นเนี่ยทำให้พอร์ตคุณโตได้ในแบบที่1ปีครับเนี่ย12ครั้งนะ 10% เนี่ยบล็อกนี่ 10% นะ ทบไป 10% เรื่อยๆเนี่ย12ครั้งครับ เงินคุณโตเป็น 214% ครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผมว่านะ ใครก็ตามที่เล่นรอบเนี่ย ไอเดียเนี้ยผมว่าดีนะ มันได้ทำให้ท่านมีกำลังใจในการ ทำการบ้านมากขึ้นนะครับผมเองนะ แค่นี้ก็ได้อะเนี่ยทำสูตรนี้ก็ได้นี่หว่าทำไมเราจำเป็นต้องทนรวยยาวขนาดนั้นซึ่งเราเองมันไม่เหมาะไงเฮ้ย 10% ทำได้เว้ย 20% นี่พอไหวเว้ยเนี่ยใช้หลักการนี้ดูครับผมว่านะ เป็นสิ่งที่ มันน่าจะง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ มันทำให้เรารู้สึกว่ามีกำลังใจในการทบต้นมากขึ้นนะครับเพราะหลายคนเนี่ยมีปัญหานะ ทนรวยคืออยากได้กำไรเป็นเด้งกับหุ้นสักตัวหนึ่งแต่ปัญหาคือหุ้นตัวนั้น มันไม่แข็งแรงมากพอไง ทำให้แบบ มักจะ ปล่อยกำไรเป็นขาดทุนครับหรือขาดทุนกำไรเป็นจำนวนมากครับ อยากกันนั้นเลยครับถ้าคุณ มีแนวทางการคือการที่คุณเลือกหุ้นแล้ว หุ้นตัวนั้น มันวิ่งไม่ถึงเป้าคุณสมมติว่าได้เป็นเด้งมันวิ่งแล้วเลือกแล้วมันวิ่งไม่ถึงเป็นเด้งอ่ะแล้วคุณมักจะเจอหุ้นที่มัน วิ่งระดับสัก 30% แล้วกลับตัวหรือ 50% แล้วกลับตัวเนี่ยผมว่าคุณต้องปรับกระบวนการนะปรับเป้าหมายในการ take profit ให้ดีขึ้นนะแล้วก็เนี่ยใช้หลักการนี่ครับ อย่าคิดเพียงแค่ว่าต้องได้หุ้นเด้งแล้วพอร์ตจะโตไม่เกี่ยวครับ กำไรในระดับเนี่ย 20% เนี่ยแล้วคุณ take profit 10ไอ้คุณกำไร take profit 10% แล้วคุณ stop loss 10% แล้วก็มี win rate ระดับ 40% เนี่ย หมุนรอบ 12 ครั้งครับ พอร์ตคุณโตแล้วก็ใช้เวลาอาจจะใช้เวลาน้อยกว่าการที่ทนหุ้นได้เป็นเด้งก็ได้ครับเพราะว่า หุ้นเด้งอะนะ1ปีอะ มันจะมีไม่ถึง 10% อะมีประมาณสัก 5-6% น่ะแล้ว หุ้นบ้านเราพวกนี้ไงหุ้นเรามี600ตัวเนี่ย คุณจะเจอแค่ 2-3 ตัวเอง มันจะมีแค่ 2-3 ตัวที่เป็นขนาดนั้นแต่ ปัญหาคือคุณเจอไหมล่ะ ถ้าคุณไม่เจอทำไมคุณไม่ลองย้าย focus group มาที่เนี่ย มีหุ้นเป็นจำนวนมากผมมั่นใจว่ามีเป็น หลัก50ตัวเป็น100ตัวที่วิ่งในระดับที่20% 30% ต่อรอบได้เนี่ย คุณไปจับกลุ่มนี้ดีไหมแล้วก็ใช้หลักการหมุนรอบใช้หลักการบริหารความเสี่ยงคือจำกัด risk เท่านี้และความเสี่ยงมา2เท่าของ risk เนี่ยแล้วก็หมุนรอบดูนะไม่แน่นะครับ งานคุณอาจจะง่ายขึ้นก็ได้แล้วก็คุณอาจจะมีความสุขกับการเทรดมากขึ้นก็ได้เพราะว่าสไตล์ใครสไตล์มันความชอบ คือการเทรดให้ได้เงินนะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าทฤษฎีนะแต่ว่าอยู่ที่ตัวคุณครับ psychology ไง psychology คือความสามารถในการอดทน อดทนต่อการเคลื่อนไหวราคาอดทนต่อการแกว่ง ซึ่งคุณเอาตรงนี้แหละ เอาความอดทนคุณ ไปใช้ร่วมกับสิ่งที่เรียกว่า expectancy สิ่งที่เรียกว่า compound การทบต้นนะผมว่าเนี่ยแบบเนี้ย ทำให้งานคุณง่ายขึ้นแนะนำครับลองอ่านเล่มนี้ดูนะครับแล้วคุณจะเห็นไอเดียที่พี่มาร์คให้มาครับผมการันตีว่าเล่มนี้นะมันเป็นเหมือนกับคัมภีร์ให้กับคุณในการที่จะ ปั้นพอร์ตตัวเอง ถ้าอยากเป็นนักเทรดที่ปั้นพอร์ต ให้เติบโตไวแบบพี่มาร์คนะเล่มนี้ควรอ่านครับ อย่าอ่านรอบเดียวครับ แต่ควรเป็น10รอบขึ้นไป รับรองว่ายิ่งอ่าน แล้วเอาไปปฏิบัติตามแล้วกลับมาอ่านอีกรอบหนึ่ง ทำซ้ำๆเรื่อยนะครับรับรองว่า คุณจะเก่งขึ้นและ ศักยภาพในการทำกำไรคุณจะโต ไวมากขึ้นแน่นอนครับเท่านี้นะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ